ถ้าบ่แม่นเฮาอ่ะ แล้วสิแม่นไผวะ ถ้าบ่มีคนลุกขึ้นสู้พวกเฮาก็สิตกอยู่ใต้อำนาจพวกคนชั่วๆตลอดไป
ใช่ครับ เรามาทำเพื่อบ้านเมืองที่เรารักกันนะครับ
เฮาสิสู้ไปนำกัน
เสีย ข่อยสิบ่เสียใจเลย ที่เจ้าสิยึดที่ดินยึดบ้านของข่อย ข่อยสิถือว่าข่อยพลาดเอง ที่บ่ฮู้เรื่องกฎหมายตั้งแต่ที่แรก ก่อนหน้าที่สิมากู้เงินกับเสีย ต่อไปนี้ข่อยสิไปบอกชาวบ้าน ว่าบ่ให้มากู้เงินกับเจ้าอีก เพราะเจ้า มันคนขี้โกง
กูคอยเว้นกรรมที่มึงสร้างไว้ จะตามสนองมึงในมือนี่ ที่มึงเฮ็ดกับชาวบ้านแล้วก็แม่กู
ฆ่ามัน
เป็นเหมือนดังบุพเพ ที่พาสองเรามาพบ เป็นเหมือนดังชะตาลิขิต เอา ไว้ เพียงเจอกันครั้งแรก ยังติดตรึงฝัง ใน เป็นดังมนต์ที่คอยดลใจให้คิดถึง อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ที่พาเรามาพบเจอ บ้านเฮาอบอุ่นเสมอ พร้อมให้เธอมาอยู่ด้วยกันมีเพื่อนมีญาติพี่น้องพวกพ้องสายเลือดเดียวกันลูกอีสานอย่างพวกเขานั้น บ่มีวันลืมบ้านเกิด
โตฟื้นแล้วบ่
คนอื่นเป็นจั่งใดแหน่
ทุกคนปลอดภัยดี ตอนนี้เสี่ยใจบุญก็ถูกจับเข้าคุกแล้ว แถมเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นข่าวดังไปทั่วโซเชียล ต่อให้มันเส้นใหญ่ส่ำใดก็บ่มีผู้ใดช่วยมันได้ดอก ต่อไปเราสิบ่ได้ต่อสู้กันเพียงลำพังอีกแล้ว เพราะมีอีกหลายคนที่พร้อมสิสู้เพื่อความถูกต้องไปพร้อมๆกันกับพวกเรา
เป็นเหมือนดังบุพเพ ที่พาสองเรามาพบ เป็นเหมือนดังชะตาลิขิตเอาไว้ เพียงเจอกันครั้งแรก ยังติดตรึงฝังใน เป็นดังมนต์ที่คอยดลใจให้คิดถึง อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ ที่พาเรามาพบเจอ บ้านเฮาอบอุ่นเสมอ พร้อมให้เธอมาอยู่ด้วยกัน มีเพื่อนมีญาติพี่น้อง พวกพ้องสายเลือดเดียวกัน ลูกอีสานอย่างพวกเขานั้น บ่มีวันลืมบ้านเกิด
ขอบใจครูหลายเด้อครับ ที่คอยอยู่เคียงข้างผม ให้กำลังใจมาโดยตลอด ตั้งแต่มีครูเข้ามาในชีวิต จากที่ผมเคยคิดว่าชีวิตคนเราอะเกิดมาเพื่ออยู่เป็นวันๆ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความหมายกับผมขึ้นหลายเลยครับ
ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงผูกพันกับที่นี่มากมายนัก ทุกคนที่นี่น่ารักมากเลยครับ มีน้ำใจต่อกัน เวลามีเรื่องอะไรก็คอยช่วยเหลือกันตลอด ผมตัดสินใจไม่ผิดจริงๆครับ ที่เลือกมาที่นี่ มันทำให้ผมเห็นคุณค่าของชีวิต ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ผมว่าผมหลงรักที่นี่แล้วล่ะครับ โดยเฉพาะเวลาที่อยู่กับคุณ
อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ ที่พาเรามาพบเจอบ้านเราอบอุ่นเสมอ พอมีเธอมาอยู่ด้วยกัน มีเพื่อนมีญาติพี่น้อง พวกพ้องสายเลือดเดียวกัน ลูกอีสานอย่างพวกเรานั้น ไม่มีวันลืมบ้านเกิด
ยาย ยายกินข้าวหลายๆเด้อ
ครับ
ต่อไปนี่ ดินสิบ่ถิ้มยายไว้ผู้เดียวอีกแล้ว
ครับ
ดินสัญญา
ยายมีความสุขที่สุดเลย ที่เห็นบักหลาสองคนเนี่ย กลับขึ้นมาอยู่นำยายพร้อมหน้าพร้อมตากันอีก ยายมีความสุขที่สุดเลย แต่ว่ายายสิอยู่นำพวกโตได้อีกโดนจักเท่าใดก็บ่ฮู้เด้อ ถ้าจักมื้อหนึ่งถ้าบ่มียาย พวกโตอย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อ ท่านยายฝากเบิ่งบักดินนำแน่เด้อ อย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อถ้าหาบ่มียาย อยู่ดูแลกันไปเด้อ ยายฝาก
ครับยาย ตอนนี้ยายกินข้าวก่อนเด้อ กินแล้วสิได้กินยาครับ
ครับ
เออยาย ว่าแต่อาการปวดหลังปวดเอวนี่ยายเซาแล้วบ่
เศร้าแล้ว ยายกินยาที่เจ้าซื้อมาฝากยายนั่นน่ะบ่โดน
อืม
มันก็หายเป็นปกติแล้วยายย่างไปไสมาไสได้สะดวกสบายเลย
ดินเห็นยายบ่เจ็บบ่ปวด ดินก็ดีใจแล้วครับ ดินบ่อยากเห็นยายทรมาน
ครับ
ครับยาย ยายกินก่อนครับ ผมเฮ็ดสุดฝีมือเลยเดะนี่ นี่ครับข้าวเหนียว
กิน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 ลูกกินกิน
ไสมากินเบิ่งดูแซ่บอีหลีบ่
ชิมเบิ่ง
ลองซิมเบิ่งลองซิมเบิ่ง
อืมแซ่บอีหลีตั่วนี่ หวานบักคักเลย
ฮะ หวานอยู่ไสบ่ได้ใส่น้ำตาล
หมายถึงโตอะหวาน
เอ่อ
หวานกันซะแล้ว
กินดีกว่าไหม
เออกินดีกว่า
กินลูกกินกิน ข้าตะหวานกันหน่อย
แล้วโตสิเอาจั่งใดกับชีวิตต่อไปล่ะ
เฮากะว่าเฮาสิกลับไปเรียนต่อจัก2-3 ปี เพื่อสักมื้อหนึ่ง เฮาสิได้กลับลงมาเล่นการเมือง สานต่อ ความตั้งใจของพ่อเฮา มาช่วยพัฒนาบ้านเมืองของเฮา ให้เจริญก้าวหน้า ตอบแทนผืนแผ่นดินบ้านเกิดของเฮา แล้วโตล่ะ
เฮาติ เฮาก็คงเดินตามทางชีวิตของเฮาล่ะ เพราะว่าชีวิตของเฮาตอนนี้ก็บ่เหลือผู้ใดแล้ว แค่ได้ใช้ชีวิต แบบบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน เฮาก็มีความสุขแล้วล่ะ
เฮาดีใจเด้อ ที่เฮามีหมู่ดีๆแบบโต
เฮาก็คือกัน
ถ้าโตบ่ฮู้ว่าสิไปไส โตมาอยู่นำเฮาก็ได้เดะ เพราะเฮาก็บ่มีไผคือกัน
แม่ดีใจเด้อที่บักหล้ามีความรัก ลูกรักไผแม่ก็รักนำหมดนั่นล่ะ ขอแค่ลูกมีความสุขแม่ก็ดีใจแล้ว
ครับแม่
มามามาครูเมฆเข้ามา <coughs> ครูเมฆนี่เป็นคนดี ผอ.แต่ว่ามื้อนี้นี่ขอเอิ้นว่าพ่อเด้อ พ่อดีใจหลาย ที่บักมังกรลูกชายของพ่อนี่ มันโชคดี ที่ได้มาพ้อกับคนดีๆแบบครูเมฆ นับจากนี้ไปนะ ให้คิดซะว่า บ้านหลังเนี่ย เป็นบ้านครูเมฆ และพวกเฮาทุกคนเนี่ย คือครอบครัวเดียวกัน โอเคบ่ครูเมฆ
ขอบคุณผอ.มากๆนะครับ ผมดีใจนะครับ ที่ได้มาเจอทุกคนที่นี่ ที่นี่ ผมจะไม่ลืมเลยครับ
แล้วว่าแต่ พ่อกับแม่ของครูบ่คิดฮอดครูติครูมาอยู่ต่างจังหวัดโดนปานนี้
ผมเติบโตมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าครับ ผมไม่เคยเห็นแม้กระทั่งหน้าพ่อ กับแม่ ผมไม่เคยรู้เลย ว่าคำว่าครอบครัว มันเป็นยังไง และผมก็ไม่เคยรู้ ว่าคำว่าบ้าน มันอบอุ่นแค่ไหน จนกระทั่ง ผมได้มาที่นี่แหละครับ
ผมสิเป็นบ้านให้ครูเอง
อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ ที่พาเรามาพบเจอบ้านเราอบอุ่นเสมอ พอมีเธอมาอยู่ด้วยกัน มีเพื่อนมีญาติพี่น้อง พวกพ้องสายเลือดเดียวกัน ลูกอีสานอย่างพวกเรานั้น ไม่มีวันลืมบ้านเกิด
เอา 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 เออ รถเป็นหยังน้อบาดนี่ แฮงซ่อมรถบ่เป็นอยู่เด้อวะอย่ามาว่าดับกลางทางปานนี้เด้อ
โสดโสดอยู่ได้น้องโสดโสดคันจริงใจได้โปรดเอาใจมาแลกกัน โอ้โอ้โปรดโปรดให้ฮักจริงเด้อได้โปรดอย่าสิเข้ามาเฮ็ดให้น้องเสียใจ โอ้โอ้โอ้
แล้วเป็นหยังน้อจ้า
จักคือกันครับเอื้อยขี่มาซื่อมันก็ดับ ฮ้างคือใดบุ เป็นหยังอีกบุนี่
บ่ ใส่ให้เอื้อยเบิ่งก็ดู
เอื้อยเบิ่งเป็นอยู่บ่
บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ เดี๋ยวเอื้อยสิดูแลเอง เอื้อยไปสร้างซ่อมรถเก่าตั่ว สมัยก่อนน่ะเอื้อยก็เปิดร้านอยู่แถวนี้ล่ะซ่อมรถนั่น
ป๊าด
เมื่อยซื่อๆเลยเซา
เอ้า ไปเฮ็ดหยังครับบัดทีนี้
ก็ รับจ้างทั่วไป
หือ
โอ๊ย รถน้ำมันหมดตัวนั่นน่ะ
เอ้า
เห็นบ่นี่
เฮ้ยผมคือว่าผมเบิ่งก่อนออกจากบ้านมาอยู่วะ
เบิ่งใส่ดอกมันคือหมด
เอ้าคือมีร้านค้าแถวนี้บ่ครับเอื้อยผมบ่แม่นคนแถวนี้แหมผมบ่รู้จักร้านค้าเดะ
อืม บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอื้อยสิดูแลเอง
แม่น
ถ่ายนี่ล่ะคราวหนึ่ง
ครับผมครับ
จะพาไปใส่เด้อ
เอื้อยไปจั่งใดครับนี่
เออเดี๋ยวมีวิธีไปของเอื้อยอยู่ขายนี่เด้อคราวหนึ่ง
โอ้ โสดโสดกำลังอยู่ในโหมดบ่ทันมีผู้ใด ในใจยังว่างเปล่าโอ้ กนกนเบอร์หัวใจให้จนจนจำหน้าน้องเอาไว้ โอ้ อนาคตแฟนของอาย
มาแล้วบ่ครับเอื้อย
มาแล้ว ท่าโดนบ่
จักก็จักหน่อยอยู่ครับ
นี่น้ำมัน ได้แล้ว นะเดี๋ยวไอ้สิเติมให้
เปิดได้บ่ครับเปิดได้บ่
เปิดได้อยู่จ้า
นี่เปิดจั่งซี้
อ่ะ ได้แล้ว อ่ะเสร็จแล้ว
ว่าแต่เอื้อยสิไปไสน้อครับนี่
อ๋อเอ้ยว่าสิไปงานเลี้ยงฉลองหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้ ว่าแต่เป็นหยังเอื้อยคือมาช่วยผมครับ
เอา เห็นคนเดือดร้อนก็ต้องมาซอยตั่วเนาะ
เอื้อยคือเก่งแท้ครับ ซ่อมรถก็เป็น
บ่เก่งแต่ซ่อมรถอย่างเดียวเดะ อย่างอื่นก็เก่ง
หือ ผมว่าเอื้อยโคตรแมนเลยครับ ผมมักคนคือเอื้อยนี่ล่ะ ผมอยากมีแฟนคือเอื้อยเดะวะ เก่งก็เก่ง ซ่อมรถก็ได้ เฮ็ดหยังก็เป็น ปกป้องผมก็ได้ คันมีแฟนคือเอื้อยเนาะ คือสิเป็นตาดีแรงวะ
เอา หันมักก็ ลองมาจีบกันเบิ่งว่าซั้นน่ะ
เอ้า เอื้อยบ่ทันมีแฟนบ่ครับ
บ่ บ่ทันได้มี ก็ กะว่าสิมาหาเอาแถวนี้ล่ะ
กะซั้นเราลองมาคบกันเบิ่งบ่ครับ เอ้า เอา เอื้อย
กูสิมีผัวแล้วตั่วนี้ ขอบคุณสวรรค์ที่ประทานผัวให้ลูก
มันบ่แม่นจั่งซั้นเอื้อย ผมหมายถึงว่าเอื้อยนั่นเป็นผัวผม ผมนั่นเป็นเมียเอื้อย ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
อ้าว
ได้บ่ครับ
เธอเป็นผัว
แม่น ผมเป็นเมียครับ
เธอเป็นเมีย
แม่น ก็เอื้อยเป็นผัว ผมเป็นเมีย
ก็ได้จั่งซั้นน่ะ <laughs> โอเค ดีล
ดีล
ไป
ไป
ไปเราบ่ต้องไปหลายงานเลี้ยง
เอามื้อนี้ก็ พ่อผู้ใหญ่ก็แสดงความยินดีไปกับพี่น้องบ้านเฮา ทุกๆคน ที่ได้ซอยกันร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ด การเฮ็ดงานเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง จนเฮาได้รับรางวัลชนะเลิศของปีนี้ แต่ก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ ขอบคุณมาทางท่านทางพุ่นเพิ่นได้มากับหมู่เพิ่นได้มาซอย สอนวิชาความรู้เฮา เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงเฮ็ดการเกษตร จนเฮาบ่ได้เป็นหนี้เป็นสิน
ตบมือหน่อย
จนว่า พ้นจากหนี้นอกระบบไปทั้งหมดแล้วบัดนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายก็กินข้าว สังสรรค์กันเต็มที่บัดนี้เอา เต็มที่เลย
นี่แหละครับ ความสุขที่แท้จริงของคนเรา คือการได้เฮ็ดประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์ ได้อยู่ในสังคมที่อบอุ่น ปลอดภัย และมีน้ำใจต่อกัน มีหยังก็ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน และพร้อมที่สิสร้างสรรค์สิ่งดีดีเพื่อบ้านเกิดของเราด้วยความสามัคคีอันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มันคือความสุขที่หาจากไสบ่ได้อีกแล้ว บ่มีอ้อมกอดใดสิอบอุ่นไปกว่า อ้อมกอดจากบ้านเกิดของเราเอง
อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ ที่พาเรามาพบเจอ บ้านเฮาอบอุ่นเสมอ พร้อมให้เธอมาอยู่ด้วยกัน มีเพื่อนมีญาติพี่น้อง พวกพ้องสายเลือดเดียวกัน ลูกอีสานอย่างพวกเรานั้น บ่มีวันลืมบ้านเกิด
บัดนี้ โอ้
มาเด้อพวกพี่น้องของเฮาให้กลับมา เจ้าสิไปอยู่ไสก็ให้เจ้ากลับมา กลับเต้าคืนบ้านเกิดมาเถิดให้กลับมา กลับมาอยู่นำกัน คือวันที่ผ่านมา กลับคืนสู่อ้อมกอดบ้านเกิดเธอกลับมา กลับมาพักใจอยู่บ้านเฮา กลับบ้าน เถิดนา
เป็นไงบ้างครับทุกคน หลังจากที่ดูจบครบทั้ง 8 EP เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รู้สึกประทับใจไหมครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้มีซีซั่นต่อไปนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้ใต้คลิปเลยนะครับ ว่าอยากจะให้ทำต่อในคู่ไหนหรือว่าทำต่อไปในทิศทางไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลย รวมไปถึงอย่าลืมกด Subscribe ช่องไทแบนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นในช่องของเราด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับความรักความเมตตา แล้วก็การสนับสนุนมาโดยตลอดตั้งแต่ EP 1 จนจบ EP 8 เลยนะครับ ก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนดูแล้วจะประทับใจแล้วก็จะเข้าไปอยู่ในความทรงจำดีๆของทุกคนตลอดไปนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าอ้อมกอดบ้านเกิดจะจบลงไปแล้ว แต่ความสุขความสนุกสนานยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เรายังมีผลงานใหม่ล่าสุดที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเทยไทบ้านตุ๊ดทูสคูลนะครับ นี่เลยสำหรับใครที่ชอบหนังแนวตลก สนุกสนานดูแล้วคลายเครียด ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอีสานนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งด้วย ต้องแนะนำเรื่องนี้เลย ตอนนี้เราก็เปิดให้จองตั๋วเข้าชมไปที่เรียบร้อยแล้วในราคาเพียง 99 บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยนะว่าเรื่องนี้น้องคาวาอี้ก็เป็นพระเอกนะครับ แล้วก็ยังมีน้องแอนดริวแล้วก็น้องนโมมาร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้ด้วย แต่ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ไปดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่ามันสนุกจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่โม้นะครับ เอาเป็นว่าไปดูตัวอย่างกันเลยครับ
ในปีพุทธศักราช 2563 ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับการแพร่ระบาดอย่างหนักของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่าไวรัสตุสซี่ ซึ่งจากการตรวจสอบของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าผู้ป่วย 99.99% เป็นเพศชาย เมื่อผู้ป่วยได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้เกิดอาการร่าเริงผิดปกติ มีพฤติกรรมการแสดงออกคล้ายผู้หญิง โดยผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าน่าจะมีการติดเชื้อตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ซึ่งในขณะนี้นะคะรัฐบาลได้มีการสั่งการให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้มีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด และทำการวิจัยคิดค้นวัคซีนเพื่อรักษาและป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเร่งด่วน
ลูกอีฉันสิตายบ่ค่ะคุณหมอ ลูกอีฉันสิเป็นอีหยังหลายบ่ค่ะคุณหมอคะ
โอ้ยกระเทยเนี่ยเป็นมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ว่ามันเป็นก้อนยุคไดโนเสาร์พุ่นตีลูกเจ้าเป็นกระเทยอีหลีน่ะบ่ตายง่ายดอกค่ะ เบิงพุ่นก็ได้เถ่าบ้านเฮา ป่านนี้บ่ทันมีใดตายจะคนอยู่ หนังหยาบคืออย่างนี้
แล้วตอนนี้เนี่ยโรงเรียนของเรามีนักเรียนทั้งหมดกี่คนครูหวาน
1,252 คนค่ะ แบ่งเป็นนักเรียนชาย 102 คน นักเรียนหญิง 150 คน กระเทย 1,000 คนค่ะ
ฮะ อะไรนะ ทำไมโรงเรียนของเราติดเชื้อกันเยอะขนาดนี้ล่ะ
ทุกพื้นที่ต่อไปนี้จะมีแต่กระเทยค่ะ
แล้วคุณล่ะ ติดเชื้อกับเขาปะเนี่ย
ผู้หญิงเต็มตัวค่ะ
เบาแซวหกหกต้นน่ะของกูดอกกูจองเป่าไงไม่เลิศหุ่นดีแถมมีซิกแพคพร้อม
คาซันกูขอจองบ้าวตีห้องหาละกันทั้งขาวทั้งตีอุ้ย เป็นตะจุกให้โอ้ยฟู
อย่างฟู
ของกูในเดฟู
เฮ้ย
อีตุด
ขยะแขยงอีพวกตัวเสื้อโลก
เกิดมากับวิปริตพิษเพศรักษาคงบ่หายเว้ย
พวกกูไม่เป็นโตเชื้อโรคเว้ย
ออกไปเลยนะไม่ต้องมาเข้าห้องน้ำร่วมกับพวกกูเลย ออกไปเลย
ไม่กูสิเหลืออดกับมึงเหรอเด้อมึงตบกันกับกูให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยปะ
มึงว่ากูสิยากสิฮะ
คุณให้เด็กผู้ชายมาเข้าห้องน้ำผู้หญิงได้ยังไง คุณปล่อยให้กระเทยพวกนั้นมารุมรังแกลูกผม
เสมุหนูเฮ็ดจังไดล่ะค่ะคุณครูขามุหนูไปเข้าห้องน้ำผู้ชายมันก็แกล้งมุหนูตลอดมุหนูมาเข้าห้องน้ำแม่ยิ่งมันก็บ่ให้มุหนูเข้าอะค่ะ
กระเทยเต็มโรงเรียนไปหมดแล้วเนี่ยจะเอายังไงก็บอกมาเลย ดิฉันจะได้รีบย้ายลูกไปเรียนที่อื่น ดิฉันกลัวลูกชายฉันติดเชื้อกลายเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วไป ดิฉันคงรับไม่ได้หรอกนะคะ
นี่มันหมายความว่ายังไงคะครู
นี่ก็ห้องน้ำกระเทยไง นี่เธออ่านหนังสือไม่ออกเหรอ โอ้ เห็นสวยๆแบบนี้ไม่น่าปึกเลยนะเธอเนี่ย
กูก็สิท่าเบิ่งคือกัน ถ้าโรงเรียนเนี่ย คนเก่งๆย้ายออกไปเบิดแล้ว มันสิเฮ็ดจั่งใด ไปแข่งหยังก็คงสิมีแต่แพ้กับแพ้ เพราะเหลือแต่พวกที่บ่มีสมอง
คำกับเก่งสองคำกับเก่งกูก็อยากฮู้คือกันนั่นล่ะมันสิเก่งขนาดไหน ในเมื่อมันท้าทายเฮามาขนาดเนี่ย เฮาก็เฮ็ดให้มันเบิ่งจักตังดู อย่าไปญาติมัน
งานแข่งขันภาษาวิชาการที่จะถึงเดือนหน้านี้ เป็นโอกาสที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีให้กับโรงเรียนเฮา ให้ผู้อื่นเขาหูว่านักเรียนเฮามีศักยภาพมากแค่ไหน กวาดรางวัลมาให้หมด อย่าแพ้เขาเด้อ สู้ fighting
เทยไทบ้านตุ๊ดทูสคูลชมแบบเต็มเรื่องได้แล้ววันนี้ สนใจเข้าชม แอดไลน์ไปที่ @dragonfly มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ